สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่องของวัวกันบ้างนะครับทุกคนนะ ไม่ได้เจอกันหลาย EP เลย EP นี้ก็ถือว่านะครับ ก็คิดถึง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ จะพยายามอัปเดตข่าวสารมาให้ต่อเนื่องนะครับ สำหรับคนรักวัวนะครับ สำหรับ FC คนรักวัวนะฮะ วันนี้นะครับจะมาในแนวเรื่องของข่าวสารแล้วกันนะครับทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คิดถึง FC มากๆพอสมควรนะครับ วันนี้นะ วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่ 8 ใช่ไหม 8/6/65 อย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ วันนี้วันที่ 8/6/65 นะครับ ไปดูข่าวสารบ้านเมืองกันที่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะฮะ ที่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ คิดถึงเช่นกันนะครับ คิดถึงเหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับ ไปดูข่าวสาร วันนี้จะพาไปดูที่เมืองเหนือ ไปดูราคาวัวกันแล้วกันนะ ว่าเมืองเหนือเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วราคาตอนนี้ ใครก็บอกว่า เอ๊ะ ราคาทำไมมันถูกลง มันแพงจังนะครับ ระหว่างหลายๆ ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้เราจะมารวมที่ EP นี้ EP เดียวนะครับ นะฮะ ที่นี่ก็เป็นตลาดนัดบ้านเต่านะครับผม จังหวัดน่านนะครับผม ตลาดนี้นัดนี้ก็เป็นตลาดนัดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ อัปเดตนะครับ ระหว่างราคาวัวต่างๆ แล้วกันเนาะ ส่วนคลิปเต็มเนี่ยเราจะบอกไว้ในที่นี่นะว่าเราข้อมูลมาจากไหนนะครับผม ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ไปติดตามข่าวสารคลิปเต็มหรือวิดีโอเต็มหรือข่าวสารเต็ม ถ้าสนใจที่เรื่องของวัวนะฮะ ไปดูได้นะครับผม เอาละฮะ วันนี้เราจะไปดูคร่าวๆกันครับว่าราคาไปถึงไหนแล้วนะ มาดูวัวคู่แรกของวันนี้นะฮะ วัวคู่แรกของวันนี้นะครับ พี่ต้อมคนในน่านได้ลงเอาไว้นะครับ ในราคาที่ 36,000 บาทนะครับทุกคนนะ ถ้าแอดกล่าวอะไรไม่ผิดหรือว่าผิดพลาดไปดูคลิปเต็มนะครับ วัวคู่นี้เป็นวัวตัวผู้นะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหา เอ๊ะ 36,000 18,000 เองเหรอนี่ แน่ ราคาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าไม่แพงแล้วก็ยังไม่ถือว่าแรงนะครับทุกคนนะ อ่ะ ไปดูตัวต่อไป อ่ะ แม่คู่นี้นะครับทุกคน คู่นี้นะครับ ท่านเปิดเขาไว้ที่ 50,000 นะทุกคน คู่นี้นะครับ สองตัวเลยนะครับ 50,000 นะ อ้าว ราคาอัปเดตที่ฝั่งเหนือนะครับ ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดน่านนะทุกคน คู่นี้อยู่ที่ 50,000 นะฮะ สูงยาว สูงก็ประมาณนะ ที่ผมคร่าวๆนะ ที่ผมฟังๆ เขาบอกว่าสูงประมาณ 140 กว่าๆ นะครับผม นะ ลูกผสมคู่นี้ตัวผู้ทั้งคู่นะฮะ คู่นี้อยู่ที่ 47,000 นะฮะทุกคน นี่ครับ คู่นี้นะครับ ราคาวัวนะฮะ คู่นี้เลย สองตัวนี้เลยนะครับผม สองตัวนี้เลยนะฮะ อยู่ที่ 47,000 นะฮะทุกคนนะครับผม 47,000 นะครับทุกคน นะ ถือว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ถือว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้เลยทีเดียวนะผมว่านะครับผม นะ ก็ถือว่าไปตามดูคลิปเต็มได้ แล้วก็ผมเบอร์โทรอยู่ในข่าวสารของพี่ต้อมคนเห็นน่านนะฮะ วันนี้นะครับผม
อายุนะ ประมาณสัก 6 เดือน
เอาละฮะท่านผู้ชมเนี่ย วัวไซส์นี้นะครับผม สามตัวนี้เลยนะครับผม วัวไซส์นี้นะครับ สามตัวนี้เลยนะครับผม วัวไซส์นี้นะครับผม นะฮะ วัวไซส์นี้นะครับผม นะครับ 31,500 นะฮะ ตัวละนะครับทุกคน นะ วัวไซส์นี้นะครับ สูงเนี่ยประมาณ 135 นะครับทุกคนนะ นะครับทุกคน วัวไซส์นี้นะครับ ถามว่าแพงไหม แพงถูกไหมนะครับทุกคน เอาละครับ ตลาดน่านฝั่งนี้ ถามว่าวันนี้โดยรวมแล้วเนี่ย ตลาดก็ถือว่าครึกครื้นแล้วก็เยอะแยะนะครับ ถือว่าวัวเยอะน่าดูเลยทีเดียวครับทุกคนครับ เอาละครับ วันนี้พอมาถึงน่านแล้วนะครับ โทนใหญ่ทุกคนไปดูคลิปเปลี่ยนที่ช่องนะครับ พี่ต้อมนะครับผม ต้อมคนเห็นน่านนะครับผม นี่ต้อมคนเห็นน่านนะครับ ช่องเต็มพี่เขานะครับ เอาละครับทุกคนไปติดตามชมได้เลยนะ ส่วนวันนี้เราจะพากันทุกคนไปกระโดดที่ ไปดูตลาดวังประจวบกันก่อนนะฮะ ค่อยย้อนกลับมาที่ภาคอีสานทางสุรินทร์เรานะครับผม ย้อนกลับมาที่วังประจวบวันนี้นะครับ ก็มีการขนย้ายวัวไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับทุกคน วัวชุดนี้นะครับ ประมาณ 26 ตัวนะฮะ ตัวละ 6,500 นะครับผม ตัวละ 6,500 บาทนะฮะทุกคน ตอนนี้นะครับกำลังจะขนย้ายนะครับ กำลังจะทำการขนย้ายไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ข่าวสารในวันนี้นะครับ ของที่ตลาดวังประจวบนะครับ รุ่นนี้ไซส์ขนาดนี้นะ ถ้าคนกำลังตามหาอยู่นะครับ ไปเจอกับพี่เขาได้นะครับ ที่หนองบัวลำภูนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากจะไปดูรายละเอียดเต็มๆ ก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าวังประจบนะ วัววังประจบนะครับผม อยู่ที่จังหวัดตราดนะครับผม รายละเอียดกันแล้วนะครับผมนะ อย่างนี้ตามประมาณนี้เลยนะครับทุกคน
ไปจังหวัดหนองบัวลำภูนี่ กั้นไปครึ่งรถได้ไหม หรือว่าแน่นไปไหม ไม่แน่นเนาะ
ไม่แน่นครับหลวง
ไม่แน่นนะ เดี๋ยวเข้าไป
ครับผมนะฮะ วันนี้นะครับสำหรับข่าววังประจวบนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ทุกคนไปที่ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ 8 สิงหา นะคือวันนี้นั่นเองนะครับผมโดยช่องพี่บ่าวชัยศรีสะเกษ Channel นะครับเป็นคนพาเราไปดูราคาวัวในวันนี้นะครับ ทุกคนครับเอาผมก็พูดคร่าวๆนะครับวัวในวันนี้นะครับส่วนมากจะแดงเข้มๆนะครับ ทุกคนนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับวัวราคาวันนี้บางคนเนี่ยผมมองดูว่าเอ๊ะทำไมราคาวัวเนี่ยมันแพงจังนะบางทีเอ๊ะทำไมวัวราคาเนี่ยมันถูกจังทำไมเราขายวัวไม่ได้ราคาจริงๆเนี่ยผมมองว่าถ้าถามผมนะครับผมมองว่านะวัวเนี่ยเขาขายตัวเขาเองนะผมว่า นะครับวัวเนี่ยเขาขายตัวเขาเอง ถ้าคุณเลี้ยงอุดมสมบูรณ์กินให้อ้วนยังไงก็แล้วกินให้อ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยารักษาโรคนะ ถ้าคุณดูแลเขาดีๆเนี่ยเขาจะขายตัวเขาเองนะบางทีมันอาจจะได้ราคาด้วย เพราะว่าบางทีมันต้องรอเรื่องของ พูดง่ายว่าเรื่องของอายุอานามด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีวัวตัวเล็กๆหรือว่ามันต้องเรื่องของโครงสร้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีมันจะอาจจะรอเรื่องนี้ก็ได้นะครับทุกคนครับอ่ะไปดูรายละเอียดของข่าวในวันนี้เนี่ยนะ
ตัวนี้ผสม
ลักษณะของวัวตัวนี้นะครับ ผมตัวแรกนะครับของที่นี่นะฮะ ก็คือนะครับสูงนะครับหางนี่บักใหญ่เลยนะครับ หลังตรงตัวเอ็ดเป็ดเลยนะครับ เหมาะสำหรับจริงๆแล้วเนี่ยวัวตัวนี้นะครับทาง เขาได้บอกมาแล้วนะครับ ว่าวัวตัวนี้นะครับผสมมาประมาณ 4 เดือนนะทุกคนนะทุกคนก็ลองเข้าไปศึกษาลองเข้าไปสัมภาษณ์สอบถามรายละเอียดดูได้นะครับ ผมตัวนี้เปิดไปที่ราคา 51,000 นะทุกคนแพงไหมนะครับ ผมราคาแพงไหมนะครับ นี่ก็ถือว่านะสายใหญ่ดีนะทุกคนไปดูตัวต่อไปครับ
ผสมแล้วส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135บวกนะครับผม
ตัวนี้นะครับทุกคนนะฮะเป็นตัวที่ ในรายการผมก็ถือว่าสวยตัวหนึ่งนะฮะเปิดไว้ที่ 45,000นะครับทุกคนวัวตัวนี้นะครับ พร้อมผสมนะครับผมตำหนิไม่มีนะครับ ทุกคนมองว่ายังไงบ้างนะครับวัวตัวนี้นะครับ ในราคา 45,000นะครับทุกคนส่วนเรื่องรายละเอียดของคลิปเนี่ยเข้าไปดูในช่องพี่เขาได้นะครับผมนะช่องพี่เขานะฮะพี่บ่าวชัยศรีสะเกษ Channel นะฮะทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผมเอาละครับไปดูตัวต่อไปนะครับวันนี้ก็คือ วัวราคาวัวทางศรีสะเกษนะทุกคน วันนี้อาจจะเป็น เรื่องรางกระตุกกระตักนิดนึงนะครับ ข้อมูลเนี่ยบางครั้งนะครับผมก็ไม่อยากจะเอามาเยอะมากเท่าไหร่อยากให้ทุกคนไปดูตัวจริงในคลิปเต็มๆของพี่เขานะครับ เพื่อสนับสนุนยูทูบเบอร์นะครับที่มีความขยันหมั่นเพียรพยายามนะครับ นี่นะครับ อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนนะครับ ทีมงานชาวยูทูบเบอร์จะได้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะทุกคนครับเอาไปดูตัวต่อไปไปดูข่าวยังไงต่อไปเลย แล้วนี้แอดก็จะเอามาชมข่าวก็คือ มีก็คืออาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะอาจจะเป็นบางซ่อบางส่วนเท่านั้นเองนะครับอยากให้ทุกคนมีความเปรียบเทียบระหว่างเฮ้ยวัวตอนนี้ไปถึงไหนแล้วถ้า FC คนรักวัวที่ติดตามช่องเราอยู่เนี่ยจะได้รู้ถึงเรื่องของนะครับวัวนะวัวจากหลายๆทิศหลายทางมารวมกันที่นี่ที่เดียวประมาณนี้นะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับขอขอบคุณขออนุญาตภาพเครดิตจากช่องนะครับ ช่องอะไรฮะหรือ <laughs> ช่องอะไรเนี่ยบ่าวชัยศรีสะเกษ Channel ด้วยนะครับผมเอาละฮะไปดูนะครับตัวต่อไปครับ วัวแม่คู่นี้นะฮะทุกคนแม่ลูกคู่นี้นะฮะ นะครับแม่เนี่ยอาจจะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับเปิดคู่เลยนะครับทุกคน2ตัวนี้เลยนะครับ มีราคาอยู่ที่ 40,000 บาทนะฮะทุกคนนะ นี่นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดของคราวนิดเดียวเองนะฮะทุกคนครับเอาละครับไปดู ที่อื่นมาฮะ แล้วครับไปดูราคาวัว นะครับเมื่อวานมาฮะวันที่7นะครับที่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์กันบ้างนะทุกคนครับนะครับติดตามนะครับต้องขอขอบคุณภาพจากนครตะลอนวัวนะครับทุกคนนะครับวันนี้ไปดูรายละเอียดของวัวที่นี่ราคาเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับผม
10 150ผู้ใด 150หมอพรว่า150เด้อ ลำตัวยาว หนาแข้งขาใหญ่
700โล
700โล ในตอนที่สามในท้องเด้อ
ลูกมันเขาให้70,000อยู่
เอากินยาเก่งเด้อ
เอาละครับวัวตัวนี้นะฮะเปิดไว้ที่นะครับผมนะฮะเปิดไว้ที่ 75,000 นะฮะรายละเอียดของตัวนี้นะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับว่าพี่เขาได้ถ่ายไว้ดีพอสมควรนะครับเรื่องของเต้านมเอ่ยการเดินเล็บเอ่ยเนื้อหนังเอ่ยสายใหญ่เอ่ยนะฮะไปดูคลิปเต็มได้ที่เบอร์ติดต่อไปเลยนะครับผมถ้าใครติดต่อด่วนนะฮะแล้วก็ขอวิดีโอโทรแชทยังไงโทรไปได้เลยนะฮะ อันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ผมก็ว่าวัวราคาฝั่งโน้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะฮะก็บอกแล้วไงครับว่าวัวเนี่ยมันเลี้ยงตัวมันเองตัวนี้เห็นไหมหญ้าเขียวขจีหญ้าเยอะนะฮะไม่ว่าจะตลาดนะก็ยังหญ้าเยอะอยู่เลยนะครับทุกคนครับไปดูตัวต่อไปได้เลยฮะ
อันเก่าอยู่ครับ หนังศาสตร์ต้องเด็กคือเก่า โอ้ ของยายสินนี่เป็นม้วนเก่าเนาะเอาคนไทยคุณว่าแล้วของยายบ่ายคือกันเนาะ เอาคนไม่เขาอีดับ มุมนี่นะ
ตัวนี้นะฮะก็เปิดราคาไปที่ 32,000 นะครับคนดูแล้วดูทรงแล้วหุ่นหน้าใสใหญ่แบบนี้ทุกคนมองว่าอย่างไงกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับวัวตัวนี้นะครับมีลูกมาแล้ว1ตัวนะฮะสำหรับผมมองว่าเขาสูงดีนะ นะครับหรือคนขายอยากขายต่างหากนะครับขายไปที่เปิดราคาไว้ที่ 32,000 นะครับทุกคน หรือค่าวัวเขามีอายุมากแล้วยังไงก็ลองโทรไปที่เบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคลิปเต็มเนี่ยนครตะลอนทัวร์ก็ต้องขอขอบคุณเครดิตภาพจากนครตะลอนวัวนะตลาดวันนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับทุกคนนะถือว่าวัวเยอะพอสมควรนะทั้งคนขายและก็คนมาดูนะครับผมเอามาดูตัวนี้นะ แม่นี้นะฮะทุกคนตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัวสีขาวนี่เลยนะครับผมตอนนี้ 23,000นะครับทุกคน โอ้โหดูด้วยสายตาเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าน่าเก็บน่าเลี้ยงอยู่นะ ถ้าคนแบบว่าเฮ้ย23,000เนี่ยตัวเมียยังไงนะครับยังไงโอ้โหผมอยากนี่คือวัวกาฬสินธุ์นะครับผม แน่เป็นยังไงทุกคนมีความคิดยังไงบ้างนะครับ แล้วบางคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะว่าวัวเมื่อไหร่นะครับ จะขึ้นจะมีราคาจะส่งนอกเมื่อไหร่จะขุนยังไงนะครับ อย่าลืมติดตามเรื่อยๆนะครับผมทุกคนไปดูคลิปเต็มได้ที่นครตะลอนวัวนะแต่วันนี้ต้องไปดูคลิปตัวต่อไปดีกว่า เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตวัววันจันทร์นะครับที่ 8 สิงหาวัวเยอะคนซื้อน้อยวัวไทยวัวงาม ที่ตลาดวัวดอนทอยนะครับอำเภออำนาจอากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับต้องขอขอบคุณภาพจากสบายใจฟาร์มด้วยนะครับ ทุกคนครับนะฮะไปดูสิครับว่าวัวราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะ
ตัวผู้ เบิ่งใส่เบิ่ง เบิ่งลูกก็ได้ โอ้ลูกแดงจึงเครื่องย่นย่นหนาหนาแดงแดง แม่ลูกลูกตัวผู้ สนเขาได้
แล้วครับทุกคน นะครับเช็คตลาดวัวคู่แรกนะครับ หัวแดงล้นๆเลยนะครับผมแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 65,000นะครับทุกคนจังหวัดสกลนครของเรานะครับวัววันนี้ โอ้โห ก็ถือว่าโอ้โหได้เลยทีเดียวนะ ผมว่านะ โอ้ก็ถือว่าแดงเข้มๆนะครับ ผมเปิดไปที่ 65,000นะครับผมทุกคนนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมไปดูคลิปเต็มได้นะครับ ที่ช่องสบายใจฟาร์มนะครับผมเอาละครับผมเอาละฮะไปดูตัวต่อไปเลยครับ
หัวแต่เก่า40,000
แต่เก้า40,000นะสิขายเศร้าไป
ตอนนี้สิขาย20กว่า
27,500
เป็นหยังคือขายถือได้ถือซื้อถือก็ขายถือนี่แหละเนาะ
ขายถือขาย
นะครับทุกคนเห็นวัวตัวที่อยู่ตรงนี้ไหมครับนี่ครับเปียกๆเนี่ย เปียกๆเนี่ยฮะเปียกๆนี่ครับผมนี่ นะครับขายอยู่ที่ 27,500นะครับผมพี่เขาบอกว่าซื้อมาถือก็ขายถือว่าสั้นว่า นะครับตังวาตลาดสกลนครนะครับวัวก็มีราคาอยู่ประมาณเท่านี้นะครับทุกคนนะผมอยากให้ทุกคนนะครับไปหาดูคลิปเต็มได้นะครับนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่กด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับผมเรามาดู EP หน้าว่าเราจะพาไปที่ไหนกัน แล้ววัวแต่ราคาจะอัปเดตขึ้นไปเรื่อยได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ต้องอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับแต่วันนี้โดยรวมแล้วนะครับผมวัวที่นี่ถือว่าคนเยอะมากมาย
เป็นแม่ แยกลูกเลี้ยงไหน
ลูกมันของงาน
ใส่ลูกมันน่ะ ฮะตัวไหน